What's your vision?
สวัสดีค่ะ เจอกับมานีเนาะค่ะ ช่องอ้ายรี คนภูพานคือเก่าเนาะค่ะเนาะ วันนี้พามากินนี่แหละค่ะเมนูเฮา เมนูแซ่บๆคือเก่าเนาะค่ะเนาะเป็นบ้าน ผักในสวนจุโก้เนาะค่ะเนาะ เต็มเลย เมนูสุดแซ่บ ป่นปลาคือเก่าเนาะค่ะป่นปลาค่อ
มีข้าวเหนียวเหรอ
อืมข้าวเจ้าก็มี มาค่ะพี่น้องบ่เว้าหลายเนาะค่ะเนาะ แซ่บน้ำมะลีเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ผักกระดอกผักกระเดาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ผักหนอกมะเขือมะเขือเหลือง หอมบัวเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะ บาทแรกนะคะเนาะข้าวเหนียวด้วยค่ะ ผักหนอกค่ะ ข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเหนียว ป่นปลา หมูแข้งค่ะ
สวยดีนะ ที่เก็บไว้เนี่ยเหรอ
ฮะ
ที่ปลูกไว้ใช่ไหม
งาม ผักกระเดาค่ะ ต้องขมต้องต้ม กินได้ไหม
เคยอยู่
กะหล่ำ
เดี๋ยวไม่ได้
ฮะ
เดี๋ยวไม่ได้
ต้มขมค่ะ บังหน้าบังตากันเนาะ ผักหลายโพดค่ะ มันแข้ง แบบสด เครือขึ้น อืม เข้ากันดีโพดค่ะ
ถ้ามีใบอะไรนะต้นเสลียมยองนะจะอร่อยมากกว่านี้นะรู้ว่า
ไอ้ใบที่ตัวเองเคยกินนะ
อืมที่เรากินกับลาบอ่ะ
อืม มันก็อร่อย ข้าวเหนียวค่ะจ้ำ แซ่บอยู่ค่ะ กินผักมีประโยชน์ เอามะเขือไอ้ ไม่นวลนะเนี่ย
อันไหน อันไหน
มะเขือไอ้ เขือขมอะ
อืม
แตงโมค่ะ หวานแท้
ขมมาก ขมกว่าที่อยู่พิษณุโลกอีกอะ
ของเดานะ
ขม ขมมาก
มันเป็นยาไม่รู้
ขมปิ๊ดเลย
หวานค่ะ ไม่หวานนะ เด้อค่ะพี่น้อง ถึงแม่ ของแม่นวลอ่ะ แกทางทิมแล้ว แกทางทิมเนี่ย
อ่ะ
มันแข้ง
อยู่ตรงนั้นนะ
เขาไปเก็บ
หลังเลี้ยงไก่น่ะ
อืม พี่บอกว่าทางผิด เขาเลยไปเก็บอยู่ตรงลำไยหน้าบ้านนะหน้าบ้านแม่นวลนะ อุ้มไอรินไปนะ อุ้มไปเก็บนำจากเว้ายัง <laughs> เว้าเก่งมาก เว้าแล้วก็เอามาป่อนใส่ปากเขานะ <laughs> บางคนจะบอกว่า กินไหมกินไหม
อืม กำลังพูด
พูดเก่งเนาะ ลองกินดู ผักชี
ที่อะไร
ผักชีฮะ ลองกินดู เป็น เป็นยา มันก็จะเหม็นคิ้วหน่อยนิดนึง
เอา เฮ้
บ้านก้า
เฮ้หลังเฮ้ มาเสือเข้า
เดี๋ยวอัน นั่น ขอย่อมผมให้อิ่มได้
กินข้าวก่อน
อ่ะแม่พร
เอาเลย
กินข้าว
กินข้าวไง
กินผักแม่พรมาให้นี่แหละผักไอ้ กับผักชีอ่ะ ที่แม่พรเอามาให้นะผักชีป่ะ
ส่วนพุ่นอันพักอันน่ะใบบัวบก งามเดี๋ยวนี้กระดกอยู่หน้าจะเก็บมา
อืม
กินข้าวเถอะลูก
เสียงกระดิ่ง
ช่วยได้แล้ว
อืมเพราะว่า มันดันแขนให้นั่นอยู่ จะแขนให้แพนด้าไหม
อืม
มันไม่อยู่บ้านหรอ แม่พรไม่กินแตงโมอ่ะ พอดีไหม อิ่มนะคะลี มาซ้อมกินโปรตีนหมกไล่หนึ่งค่ะ ปลาขอค่ะปลาขอตัวนี้หน่อยสำนิโป้เหรอคะ มาต้มให้ต้มน้ำให้หมาน้อยพร้อมเนาะค่ะเนาะ ค่ะลีกับ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ